ยินดีกับตำไทยด้วยนะใครได้ตำไทยนะครับ เมื่อวานนี้ตำไทยแตก3ตัวนะครับพี่ๆ ปังมากปังไม่ไหว ลาวก็ปังไทยก็นัวแซ่บมากครับ อ่ะ457คนดูพี่สวัสดีกับวันพุธ เข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์ครับ เปิดการมองเห็นเพจให้หน่อยครับผู้ที่ดีคือผู้ที่รับทรัพย์สวัสดีกับ500คนดูขอบคุณดาว11ดวงด้วยนะครับในเมื่อวานพี่ใครถูกรัฐบาล3ตัวบ้าง ได้คนละเท่าไหร่ไหน รายงานตัวดิ แต่ดีนะไม่ไข้ ไม่ได้ไปนอนโรงพยาบาลลุ้นอยู่เหมือนกันว่าแตก3ตัว จะไปได้ไปนอนโรงพยาบาลอีกบ่ ไม่ได้ไม่ก็ดีแล้วไม่เป็นอะไร มันเริ่มดีขึ้นแล้วครับ ตอนแรกมันไอเยอะตอนนี้มันไอแบบไม่ค่อยไอมากแล้ว <coughs> แต่ว่ามันยังคันคออยู่ซื้อยามาแล้วแต่ว่าเสียงมันยังแหบอยู่เสียงยังเปลี่ยนอยู่ เมื่อวานนี้ใครได้ก็ยินดีด้วยนะพี่3ตัวของเรา แม่ย่ามาปังจริงนะครับแล้ววันอังคารอ่ะวันแข็งจริง ตั้งแต่ออกเลขล่างแล้วเมื่อวานเนี้ยออก58ก็เลยงงมากเลยเลขอะไร สุดท้าย มารู้อ๋อเลขอายุ นายกคนใหม่58ปี58ย่าง59บอกแล้วไอ้33แต่คนน่ะไปให้ความสำคัญเลข32แล้วมันก็ไม่มาให้พี่เห็นแต่มันดันออกเลข58เพราะว่านายกคนใหม่เนี่ยอายุ58ปี <laughs> เห็นข้างล่างออก58นะบนถอดใจแล้วว่ามันจะมาคือแบบไปไม่ถูกทางเลยเมื่อวานนี้แต่พอออก3ตัวนะแล้วอยากจะบอกนะแล้วออกตัวเดิมด้วยเปลี่ยนแค่หลักร้อย นี่แหละเลขวันอังคารแต่ก็แตก3ตัวเพราะว่า ให้467ผมคิดแล้วว่าถ้าให้467นะแล้วผมก็เลย ไปเอาเลขบ้านผมนะ เพราะผมบอกพี่แล้วว่าเลขบ้านผม ถ้าแบบว่าคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลขที่อยู่อาศัยเลขรถเลขบ้านจะให้โชคแล้วก็ให้อย่างที่พี่เห็นเพราะว่ารอบนั้นน่ะผมไม่ได้ <coughs> รอบนั้นน่ะเอาปู่มา เพราะว่า มันเป็นช่วงที่แบบ พี่เข้าใจไหมที่ผมบอกไปว่าคือผมได้ไป ไอ้สร้าง ช่างปั้นองค์แม่ย่ากัลยาวดีเทวี แล้ว รอบที่ปู่มาน่ะ ช่างบอกเลยว่า ปู่จะให้โชคจะให้เลขบ้านนี่แหละ แล้วรอบนั้นน่ะผมเอาไม่ได้ผมยังบอกพี่ๆเลยผมเสียใจ เพราะว่าไม่ใช่อังคารที่เมื่อวานนะอังคารก่อนหน้าน่ะเลขมันออก246มันมาเลขบ้านเต็มๆเลย246แต่ว่ามันไปเข้าเลขธูปเราจุดธูปได้ถ้าผมจำไม่ผิดนะ646แล้วมันก็ เราก็ได้แต่เราไม่ได้3ตัวแต่ทีเนี้ย จังหวะที่ อัญเชิญแม่ย่ามาพอดีแล้วก็คืออัญเชิญแม่ย่ามาก่อนรัฐบาลแล้วคิดแล้วว่ายังไงอ่ะรอบเนี้ยมันต้องแตกแต่ไม่รู้จะแตกอะไรแต่คิดแล้วว่ามั่นใจว่ามันจะต้องออกเลขอยู่ เลขที่อยู่อาศัยนี่แหละเพราะมันออก มันวนแต่ที่อยู่อาศัยโดยเฉพาะตำลาวผมจะบอกพี่นะมันวนเลขรถก่อนตอนแรกมันวนเลขรถทั้ง98ทั้ง88ทั้ง09มันยังเหลือเลขบ้านซึ่ง มันออกเมื่อวานนี้เลยครับ646นั่นแหละผมก็เลยเอาเลขบ้านแหละไปจับเลยว่า เอาเลขบ้านไปจับให้พี่เลยสำหรับตำไทยมันก็เลยเข้า มันก็เลยแตก3ตัวเลยครับเมื่อวานนี้ไม่ได้คิดว่าจะแตก3ตัวด้วยแต่คิดว่าหวยมันจะต้องเบิ้ล ไม่เบิ้ลมันก็ต้องหามแล้วมันมาให้เห็นจริงๆครับมันหาม เพราะว่ามันเป็นอย่างที่ผมบอกเลขวันอังคารอ่ะในบรรดาเลขอ่ะเล่นยากสุดคือเลขวันอังคารแต่เราก็เข้า3ตัวมา ถ้าพี่ดูสถิตินะพี่จะเห็นเลยเดี๋ยวผมจะให้พี่ดู หวยออกวันอังคาร หวยออกวันอังคาร <coughs> มันออกตัวเดิมด้วย46แต่ว่ารอบที่เอาปู่มาน่ะนั่นก็ออกเลขบ้านเหมือนกันพี่แล้วเมื่อวานนี้ก็ออกเลขบ้านเลขบ้านน่ะ4462ชัดเจนนะ 1,000 พี่จะมาซื้อตำราวก็ได้นะครับแต่ว่า4462เนี่ยถ้าพี่จับเล่นมันก็จะได้44 46 42แล้วก็62แค่นั้น เนี่ยมันออกตัวเดิมพี่จะเห็นเลยเห็นไหม แต่ผมวิเคราะห์ว่ามันมี4แล้วผมบอกแล้วว่าไม่โดนขี้แน่นอน ถ้า4ไม่มานะเอาขี้มา เหมารถทุกขี้มาได้เลยแต่ผมก็ผ่านเพราะว่ามันมี4จริงๆเนี่ยเห็นไหม พี่เห็นเลยส่วนใหญ่นะเลขมันจะไม่มาแบบนี้นะแต่วันอังคารน่ะมันเป็นเลขจับยากแล้วเห็นไหมครับพี่สังเกตได้เลยเลขแต่มันจะไม่ออกเลขตัวเดียวกันแต่เมื่อวานเนี้ยมันออกเลขตัวเดียวกันแล้วมันเป็นแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคด้วยบวกกับเลขที่ผมเอามาทำให้พี่อ่ะคือมันเป็นเลขบ้านก็คือ ผมเลือกมาตัวเดียวเลยผมไม่เอา446แต่ผมเลือกมาให้พี่ก็คือให้ตั้งแต่วันที่6บางคนบอกไม่เห็นโน่นนี่นั่นก็ให้ไปตั้งวันที่6พี่ไม่ใส่ใจมากกว่ามันก็เลยแล้วทีเนี้ยมันแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะ ผมอ่ะชอบเม็ดเดียวน่ะคือผมชอบ467 แล้วพี่ก็จะเห็นเลยในชุดอ่ะผมก็จะลดแต้มมันพี่เข้าใจไหมว่าผมลดแต้มมันเนี่ยเห็นไหม4 6 4 6 7แล้วก็มาเป็น4 6 6แล้วก็มาเป็น4 6 5ผมจะให้แค่3ตัวแต่บางคนบอกไม่เห็นไม่ได้อันนั้นก็ดวงพี่แล้วก็ดวงพี่เลยเพราะว่า4 6 6เนี่ยมันเป็นเลขบ้านเลย แต่บางคนไม่ชอบเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะมันเป็นเลขแบบพี่เข้าใจไหมมันไม่สวยนะ4 6 6เนี่ยเพราะมันเป็นเลขเบิ้ลแต่ถามว่าถ้าถูกนะพี่ซื้อ50 บาทนะ พี่ก็ได้หลายบาทเลยนะเพราะมันพี่ซื้อ50 บาทพี่ก็ซื้อลงทุนแค่550 บาทแต่พี่ได้เป็นหมื่นนะ แต่บางคนไม่ซื้อบางคนซื้อแค่ ตัวนี้กับ465แล้วเมื่อวานนี้วิกระจายเลยครับคนก็ร่วมบุญกันมาเยอะมากเลยตอนนี้9ครับเพราะว่า วันพุธต้องมี9ไม่9ก็ต้อง7ส่วนไทยนะครับจะเปยไว้นะส่วนรัฐบาลไทยนะรอบหน้าเนี่ยมันเลขมันออกวันพุธ วันพุธนี่กำลังวันก็คือวันนี้แหละครับมันจะมี2มี4แล้วก็มี8รอบหน้าเลขออกเดือนตุลาเลขมันจะเปลี่ยนแน่นอนนะครับ 4,000 คนดูเลขมันจะเปลี่ยนแล้ว เขาเรียกอะไรนะขอบคุณดาว20 ดวงนะแล้วก็เลขมันจะเปลี่ยน มันเปลี่ยนแน่นอนเพราะมันเป็นเดือนตุลาเลขมันจะเปลี่ยนเลขออกวันพุธกำลังวันจะมี2 4 8เลขประจำวันพุธจะมี4 5 9 1รอบหน้านะบอกเลยทำได้มันเด่นมากนะคือ2จับตาเลข2ไว้เลยไม่ เดี๋ยวเผลอๆเซอร์ไพรส์เดี๋ยวจะมาลงให้ก่อนว่า2อะไรจะ2อะไรจะใช่ให้4คู่2ครับเนี่ยดูมือไว้เลยตำไทยนะรอบหน้านะ ให้พี่จับตาเลข2กันเลยเพราะคำนวณน่ะได้สูตรมันน่ะคำนวณได้2กับ3สูตรหนึ่งแล้วก็คำนวณได้9กับ0แล้วก็คำนวณได้8กับ9แต่คิดว่า2น่าจะมาเพราะเลขมันวนอยู่ที่นี่แหละมันจะวนเลขมันจะวนอยู่ที่ <coughs> มันจะวนอยู่ที่เลข2เลข5เลข6มันจะวนอยู่แค่นี้สำหรับตำไทย